เพิ่มพลัง
ว่าอย่างที่เกิดขึ้นเขาต้องกินข้าวก่อน
เพิ่มพลังก่อน
บอลกินข้าวเร็ว
เอาเลยบอลเรียบร้อยแล้วครับ
คืนนี้
แสบแห้งเลยบอล
แม้เป็นไรไหมนี่มือไม้อ่อนแรงมากเลย
ยังไม่มีสิ
ขอบคุณครับ
โอ้ยลืมขอโทษ
เปลี่ยนเชียร์อะไรบ้าง
กินเขาไปน้ำจมไปพร้อม
ขายตั๋วก่อนเบนเขาใส่ขึ้นทำไมเนี่ยอย่าลองเพลงนี้ พี่ไหนวะ แต่บอก อ่ะพี่น้อง ส้มตำใช่ไหมบุ้ง ขอบคุณครับ
อันนี้สักหน่อยนะคะไปทานนะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ใส่ผิดชาเขียวมะพร้าวรอบนี้ปั้นผสมกันลองเบิ่ง
อ่ะ
คนเนี่ยต้องกินหลายๆตัวแห้ง
เรียบร้อยค่ะโมเมนต์เอาผักมา
ว่าเป็นหยังไงเมียหลายเนี่ย
เราก็กินจะว่าคือ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวปังหมดไอ้เมียอีกรอบหนึ่งกัน มันขึ้น เพราะว่า ตอนนี้คนซื้อตั๋วเยอะมาก ซีแกมอดีเซียลูก บาลาคำแพงคำแต่งใจไป
สวัสดีครับ
ฮะเสียงเป็นไงสั้น
มองไม่
เดี๋ยวเสียงหนูก็กลับมานะคะ นี่
วันนี้จูบพอยัง จูบแต่บุษไส้ไหล กินไหม
หนูกินไม่เป็น
กินข้าวยัง
แล้วค่ะ
กินกับอะไร ไก่ทอดป่ะ
หนูจะเป็นเกาหนูจะเดินไม่ได้
กินแตะไก่แม่
โอ้ย กินเก่านั่น แหม มึงห้องอีกยังหาย
มันกินผู้เดียวมันจิ๊บตอนอยู่
บ่
กินไก่
หมักไก่อหย่าง
เนี่ยรู้มัน
อ่ะ
โอ้ย
อ่ะ
มันน่าไปกินโดนไหนนี่ อ่อน
พี่น้องมาซื้อบัตรเด้อมื่อเนี่ยขายบัตรแล้ว วันนี้ขายบัตรแล้วเด้อโตเกียวมิวสิคแสดงเมื่อนี้ อย่าทิ้มอย่าปะอย่าทิ้มอย่าปากันเด้อ รอบนี้แขกรับเชิญ จากระเบียบวาทะศิลป์ เพกจากระเบียบวาทะศิลป์ แล้วก็นางเอกจากไหทองคำ แต่ก่อน ไม่ชอบพ่อบิ๊กเลย แต่ตอนนี้เอ็นดูและรักมาก ขอบคุณครับผม แม่สวัสดีฮะมากินข้าวคุณแม่
ได้กินแล้วค่ะ
ผักกรอบดีดี เอาหมูเลยมา อ๋อ
จะแบบ
หืม
หาคนหน่อยเลย
เอาไปกินไปเอา
แม่
เป็นยังไง
ชุดแดนเซอร์
อยู่ไหน
ดูอันอยู่ไหนเหรอบ้านเขาอยู่ไหนเหรอ บ่ไก่กันบ่
น้ำมะพร้าวอ่อนอร่อยนะต้องชิม ต้องได้ชิมเขามาแจกไหมเนี่ย มะพร้าวว่าเป็นมะพร้าวอะไรถ้าเด็ก ถ้าเด็ก อันนี้มะพร้าว ใช่
เบนปิดเสียงด้วย เสียงมันดังโพด แจ๊กก่อน เอาเครื่องเอาเครื่อง เอาเครื่อง ปาดลงมาแม่ปาดลงมาเออน่ะ พี่ยากินข้าว
มึงหาเรื่อง ไปกินหรอกแล้ว เอาอีกไหม
อุ๊ยจ้างมาไหนมานี่ ช่างมาเร็วจังวันนี้
พร้อมตลอด
อ๋อโอเค
กินข้าวหรือยัง ตำมะฮงตำมันเหลือ ไก่เบิร์แล้ว ไก่ทอดออมหมูข้าวเหนียวหรือจะกินอาหารตามสั่ง ได้ค่ะ
ตำฮงทำมาได้เพียงตำฮงเด้อ ส้มตำปลามาเด้อ
อยู่ปะ
อ๋อ
ไปไหม
นั่งอยู่บ่ แม่ผักแล้วเหรอ
ไม่ค่ะ
ขออีกหน่อย
ในเบิร์ดเลยค่ะวัด
หลายปวดเหมือน
เพราะว่าไม่ค่อยมีใครกิน
พอแล้วพอแล้ว เนาะ อีแม่กินข้าวยัง บินอันนี้น้ำไม่ปะเนี่ย เย็นบ่ ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋ววันนี้นะครับแสดงแล้วนะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เอาหมูแสบแห้ง เอาหมูอร่อยมาก บ้านน้องเจนนี่แจกบัตร10 ใบโอเคครับผมขอบคุณครับ
ปลานะ กินต่อไปปลานะ
ชินจังกินข้าวยัง
กินแล้วครับพ่อชิมแค่พ่อผัดแล้วครับ
สิไปใส่นั่น
มาเอาของเกียบครับ
ถ้ากันสั่งแก็บดีหายเลยมาช่วงนี้
ว่าจะไปก็เลยไปเอา
โอ้
เอามาหน้า
กินหอมยังไง
โอ้กินรสที่โน้ตเหมยเลย
เขามึงขับกล้องบอก
ผมยิ้มนะครับ
มาคุยซีหรอ มาขายตัวกันโน่
อย่าเป่าหัวนะครับพี่น้องสวัสดีทุกคน พ่อนารักหัวโหลด กินข้าวแล้วบ่เนาะครับทางบ้าน บอสกินข้าวแล้วบ่ครับ
บอบ้านกิน
กินข้าว
ห้องทองไงนี่
ห้องห้อง
อ๋อ
นี่ห้องทอง
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
ได้อยู่
โอเคได้
ให้มาดีปาก
โอเค อันนี้ก็พอใจแล้วมาแต่กินข้าวนอนหลับแซ่บๆ
ขายตัวซอยแมวเร็ว
มาแต่บ่เครียดบ่หยังบ่ขมก็โอเคแล้ว
บอสเรามากินผักฟอสซิลตัว
หืม
ผักฟอสซิล
แปลว่าอะไร
นี่เด้
คือหยัง
นี่บอกฟาสอยู่
แม่นครับ
บ่แม่นสลัด
สลัดแก้วระบาดเขาเอิ้น ภาษาต่างประเทศเอิ้นว่าฟอสซิล
บ่คือ
เอ้ยก็มีความรู้แท้ มันแม่นบลาสู
มีแฟนอยู่ต่างประเทศปะนี่
บอครับมันเป็นภาษาบ้านเกิดผมครับ
นี่
ผมอยู่อเมริกาตั้งแต่สมัย2 ขวบ
โอ้แน่นอน
อนุญาตวิดีโอไปให้แม่นะ
ได้แล้ว ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เด้อพี่น้อง
สปอนเซอร์วันนี้
ขายบาทซอยแนวเร็ว
เด้อ มื้อนี้นะครับพบกับศิลปินรับเชิญนะครับก็คือน้องต้าวหยองแล้วก็พี่ท็อปนรากรแล้วก็น้องยุกิซึ่ง EP นี้